สวัสดีค่ะ Extern ชนิตากมลเดชเดชา รหัส ห้าเก้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ
Extern ปิยธิดากิรติไพบูลย์รหัส ห้าเก้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง scenario ที่ สี่ เรื่อง lifelong P P I use ค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ หัวข้อค่ะ คือ หนึ่ง Benefit and Risk of lifelong P P I สอง Indication for lifelong P P I สาม โควิด สิบเก้า and peptic ulcer disease และ สี่ role ของ probiotic ในกลุ่มที่เป็น peptic ulcer disease ค่ะ ค่ะสำหรับ scenario ที่เราได้รับนะคะ มาจาก Schwartz Principle of Surgery นะคะ ซึ่งในคำกล่าวนี้ก็คือ any patient who admit to a hospital because of peptic ulcer disease should be considered for a lifelong acid suppression ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึง benefit และ risk ของการใช้ long term P P I กันนะคะ แน่นอนว่าตัว P P I เนี่ยมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะคะ เราก็จะมาเริ่มพูดกันที่ประโยชน์ของตัว P P I กันนะคะ ถ้าหากอ้างอิงตาม paper ของ A G A Clinical Practice Update Expert Review ค่ะ ที่พูดถึง Risk and Benefit ของ Long Term P P I Use ค่ะ โดยสรุปจาก paper นี้นะคะ Benefit ของ Long Term P P I Use เนี่ย จะช่วยเรื่องของ Complicated Gastroesophageal Reflux Disease ค่ะ โดยที่จะ prevent recurrence ของ esophagitis ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใน P P I use และ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน เอช ทู receptor antagonist ค่ะ นอกจากนี้ยัง prevent เรื่องของ esophageal stricture ได้ถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ใน P P I และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใน เอช ทู receptor antagonist ค่ะ ในทางตรงกันข้ามกันนะคะ ในกลุ่มที่เป็น uncomplicated gastroesophageal reflux เนี่ย จากการศึกษาแบบ อาร์ ซี ที จะทำให้เราพบว่าการได้รับ long term P P I use เนี่ยไม่ได้มี benefit เมื่อเทียบกับตัว placebo ค่ะ กลุ่มที่ สอง ที่จะได้รับประโยชน์ในการใช้เป็น P P I use เป็น long term นะคะ ก็คือกลุ่มที่เป็น Barrett esophagus ค่ะ ซึ่งในกลุ่มนี้การใช้ P P I เป็นเวลานานเนี่ยจะช่วยลด risk ของการ progression ของ disease เนี่ยให้กลายเป็น esophageal adenocarcinoma ค่ะ ในกลุ่มที่ สาม นะคะ ก็คือกลุ่มที่เป็น high risk patient ที่ได้รับ เอ็น เอส เอ ไอ ดี ค่ะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะ การได้รับ P P I อย่างน้อยเป็นเวลา หกถึงสิบสอง เดือนเนี่ยจะช่วยลด risk ของการเกิด ulcer formation ค่ะ แล้วก็ลดการเกิดเป็น ulcer related bleeding ด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของข้อโต้แย้งในการใช้ lifelong P P I หรือว่าเป็นพวก long term P P I นะคะสำหรับ paper ที่นำมาอ้างอิงนะคะ ก็คือ paper ชื่อ The Risk of Long Term Use of Proton Pump Inhibitors: A Critical Review ค่ะ โดยสรุปจาก paper นี้นะคะ ความเสี่ยงของการใช้ long term proton pump inhibitors นะคะ ก็ได้แก่ Clostridium difficile infection ค่ะ ซึ่งการที่ เกิดสิ่งนี้ขึ้นนะคะ ก็คือ mechanism เชื่อว่าเกิดจากการที่มี long term gastric acid suppression ค่ะ ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัว normal flora ค่ะทำให้เกิดการลดของ colonization แล้วก็ทำให้การป้องกันการเกิด Clostridium difficile เนี่ยมันแย่ลงค่ะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะทำให้เกิดการแนะนำว่าควรจะมีการหยุดการใช้ยา P P I ค่ะ โดยที่ไม่ได้มีตัว strong indication แล้วก็ควรจะมีการประเมินอย่างต่อเนื่องสำหรับคนไข้ที่ใช้ P P I ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น dementia ค่ะ dementia เนี่ยคิดว่ากลไกการเกิดเกิดจากการที่มี accumulation ของ beta amyloid ค่ะ แต่ว่าการศึกษาเรื่องนี้นะคะ ก็คือมีตัว confounder ค่อนข้างเยอะค่ะทำให้ไม่ได้มี recommendation ออกมาอย่างจริงจังค่ะ สำหรับ risk ข้อต่อไปนะคะ ก็คือการเกิด pneumonia ค่ะ การเกิด pneumonia เนี่ยก็คือคิดว่ากลไกการเกิดเกิดจากการที่มีการ promote bacterial overgrowth ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิด tracheal colonization ซึ่งนำไปสู่ pneumonia แล้วก็นอกจากนี้นะคะ การใช้ P P I เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการทำให้เกิด impair ของ immune cell function ด้วยค่ะ โดยที่การศึกษานะคะก็คือพบว่าการที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มย่อยนะคะไม่ได้มีผลอะไรกับผลของการเกิด pneumonia ค่ะ ซึ่งการศึกษานะคะพบว่าในผู้ป่วยกลุ่ม non traumatic intracranial hemorrhage เนี่ยมีความสัมพันธ์ในการเกิด pneumonia เนี่ยในผู้ป่วยที่ใช้ P P I มากกว่าในผู้ป่วยที่ไม่ได้ใช้ acid suppression therapy เลยค่ะ ส่วนในผู้ป่วยกลุ่ม cardiac surgery นะคะ ก็คือค้นพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับการใช้ P P I มากกว่าการใช้ เอช ทู receptor antagonist หรือว่า histamine two receptor antagonist ค่ะ ในผู้ป่วย acute stroke นะคะ ในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ ก็คือจะมีความสัมพันธ์ในการเกิด pneumonia ในผู้ป่วยกลุ่มที่ใช้ P P I มากกว่าในผู้ป่วยกลุ่มที่ไม่ได้ใช้ acid suppression therapy เช่นกันค่ะทำให้คิดว่า subgroup เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับการทดลองค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็การที่เราได้ผลการทดลองอย่างนี้ก็เลยทำให้เกิด recommendation ขึ้นมาค่ะ ก็คือควรจะมีการ limit การใช้ acid suppression therapy เฉพาะในผู้ป่วยที่มี clear indication ในการใช้ P P I เท่านั้นค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของการลดของ efficacy ของ antiplatelet agents ค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่ P P I มี interaction กับ antiplatelet agent แล้วทำให้ลด antiplatelet effect ลง แล้วก็ทำให้เกิด adverse cardiovascular event ตามมาได้ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้มี clinical significance ที่ชัดเจนค่ะ Micronutrient deficiency ที่เกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือได้แก่ hypomagnesemia ค่ะ ซึ่งยังไม่ได้มี pathophysiology ที่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าจากการศึกษาเนี่ยพบว่าจะมีปัญหานี้ได้ค่ะในการใช้ long term P P I โดยที่จะเกิดมากกว่าการใช้ short term P P I ค่ะ ส่วนในเรื่องของแคลเซียมแล้วก็วิตามิน บี สิบสอง deficiency นะคะสองตัวนี้ค่ะก็คือเกิดการขาดจากการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของ gastric pH ทำให้การดูดซึมแคลเซียมแล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เนี่ยมีประสิทธิภาพที่แย่ลงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบว่าการใช้ proton pump inhibitor มีความเกี่ยวข้องกับการเกิด acute interstitial nephritis หรือว่า เอ ไอ เอ็น ค่ะ รวมทั้งยังมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ progression ของ ซี เค ดี ได้อีกด้วยค่ะ โดยผลข้างเคียงที่เกิดกับไตเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับระยะเวลาที่ใช้ P P I จึงต้องมีการประเมินเพื่อพิจารณาในการเริ่มใช้ แล้วก็การ continue ยา P P I ค่ะ โดยเฉพาะในผู้ป่วยกลุ่ม ซี เค ดี เดิมค่ะ ความเสี่ยงต่อมาที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือ spontaneous bacterial peritonitis ค่ะ โดยที่ long term P P I use นะคะ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับ pH ซึ่งทำให้เกิด bacterial translocation ได้ แล้วก็ทำให้เกิดตัว S B P ตามมาค่ะ โดยเฉพาะในผู้ป่วย liver disease แล้วก็ cirrhosis ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้มี evidence ที่ชัดเจนนักค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ จากการศึกษาก็ยังพบว่า proton pump inhibitor เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของ bone density ค่ะ แล้วก็ทำให้เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการเกิด bone fracture ตามมาค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้มีคำแนะนำว่าควรจะมีการ monitor bone mineral density ในผู้ป่วยที่ได้รับยา proton pump inhibitor ค่ะ สำหรับหัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือเป็น indications for lifelong P P I ค่ะ โดยอ้างอิงจาก guideline ของ American Gastroenterological Association นะคะ recommendation ของ guideline นี้ได้แก่ ในกลุ่ม Gastroesophageal Reflux Disease หรือว่า GERD and Acid Related Complications แนะนำให้ใช้ P P I เป็น short term healing maintenance of healing แล้วก็ใช้เป็น long term symptom control ค่ะ สำหรับ uncomplicated GERD ที่ response กับ short term P P I นะคะ ก็มีคำแนะนำว่าควรจะพยายามที่จะหยุดหรือว่าลดการใช้ P P I ลงก่อน ถ้าไม่สามารถทำได้ ก็ควรจะทำ ambulatory esophageal pH หรือว่า impedance monitoring ค่ะ ก่อนที่จะเลือกที่จะใช้ long term use ค่ะ สำหรับใน Barrett's esophagus และก็ symptomatic GERD นะคะ สองอันนี้ค่ะจะเป็นอันที่มี recommend ในการใช้ long term P P I ค่ะ และใน asymptomatic Barrett's esophagus ก็สามารถพิจารณาในการให้ long term P P I ได้เช่นกันค่ะ สุดท้ายนะคะ ในกลุ่มของผู้ป่วยที่มี risk ของ ulcer related bleeding จากการใช้ เอ็น เอส เอ ไอ ดี ค่ะ มีคำแนะนำว่าถ้าเกิดยังคงมีการใช้ เอ็น เอส เอ ไอ ดี ต่อไป ก็มีการแนะนำให้ใช้ P P I เช่นกันค่ะ
สำหรับหัวข้อที่ สาม นะคะ ที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็คือเรื่องของ โควิด สิบเก้า and Peptic Ulcer Disease ค่ะ สำหรับ paper ที่จะเอามาอ้างอิงนะคะ อันนี้เป็น paper จาก The Spanish Journal of Gastroenterology ค่ะ โดยที่จาก paper นี้นะคะ จะกล่าวว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยโควิดเนี่ยอาจจะมา present ด้วย gastrointestinal manifestation ได้ค่ะ สำหรับอาการที่จะมา present ในผู้ป่วยโควิดที่เป็น gastrointestinal นะคะ ก็จะมีด้วยกันหลักๆสี่ข้อค่ะ อย่างแรกที่ common ที่สุดก็คือเรื่องของ diarrhea ค่ะ อย่างที่ สอง คือเรื่องของ nausea vomiting อันที่ สาม คือเรื่องของ abdominal pain และสุดท้ายคือ upper G I bleed ค่ะ ในกลุ่มคนไข้ที่เป็น upper G I bleed นะคะ ถ้านำคนไข้ไป อี จี ดี เนี่ย ก็จะพบว่าผลชิ้นเนื้อจากการ biopsy เนี่ย จะมีผล positive for SARS-โค วี ทู ค่ะ นอกจากนี้ตัว ulcer เนี่ยที่พบได้เนี่ย จะอยู่บริเวณ fundus ซึ่งถือว่าไม่เป็น common site ของการเกิด gastric ulcer ค่ะ นอกจากนี้หลังจากนำผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วไป autopsy เนี่ย ก็จะพบว่ามี microvascular thrombosis ด้วยค่ะ สำหรับ hypothesis นะคะที่ใน paper นี้คิดว่าอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิด gastric ulcer อะค่ะ ก็คือ หนึ่ง เรื่อง cytotoxic effect จากไวรัส on mucosa ค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยค่อนข้างเป็นไปได้น้อยกว่าเนื่องจาก เอ ซี อี ทู receptor เนี่ยที่เป็นตัว attack ของไวรัสเนี่ยจะมีใน small bowel กับ large bowel มากกว่า gastric mucosa หรือ esophagus ค่ะ อันที่ สอง ก็คือเป็นเรื่องของ ischemic organ อันนี้อาจจะเกิดจากเรื่องของ thrombosis ของ terminal circulation ใน gastric lesion ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยใน paper บอกว่าเป็นไปได้มากกว่าก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่า SARS-โควี ทู เนี่ยจะเพิ่ม risk ของการเกิด thromboembolism แล้วก็ตัว anatomy ของ vascular ที่บริเวณ gastric เนี่ยก็เป็นบริเวณนั้นพอดีที่อาจจะเกิดเป็น terminal circulation พอดีค่ะ สำหรับ paper ที่ สอง ที่เราจะยกมาพูดกันนะคะ ก็คือเป็น Peptic Ulcer Associated with โควิด สิบเก้า in Saudi Arabia ค่ะ อันนี้จะเป็น paper ของซาอุดีนะคะ ในลักษณะ paper จะเป็น case report ค่ะ ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยจะมาด้วยเรื่อง abdominal pain nausea vomiting แล้วก็ melena สาม วันค่ะ ที่ในผู้ป่วยรายนี้ค่ะ ไม่ได้มีเรื่องของ respiratory symptom เลยค่ะ หลังจากที่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ย ผู้ป่วยก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น perforated peptic ulcer concomitant with โควิด สิบเก้า infection ค่ะ สำหรับ mechanism ที่ paper นี้กล่าวถึงนะคะ ก็คือบอกว่าตัวเชื้อ SARS-โควี ทู เนี่ยจะใช้ เอ ซี อี ทู receptor เป็นตัว receptor ในการเข้าไปใน host cell อะค่ะ ซึ่งตัว เอ ซี อี ทู receptor เนี่ยจะ express ค่อนข้างเยอะที่ปอดแล้วก็เรื่อง adipose tissue ใน visceral organ ค่ะ ซึ่งบริเวณที่มีการ express ของ เอ ซี อี ทู เนี่ยก็จะเป็น target ของตัวไวรัสได้ค่ะ โดยที่ใน paper เนี่ยจะบอกว่าตัว adipose tissue เนี่ยจะมี expression ของ เอ ซี อี ทู มากกว่าในปอดซะอีกอะค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงคนไข้ที่มีเรื่องของ โควิด สิบเก้า infection เนี่ยถึงมา present ด้วยเรื่องของ gastrointestinal ได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้นะคะใน paper นี้เนี่ยยังได้รวบรวมของ endoscopic finding ในผู้ป่วย โควิด สิบเก้า ที่มี จี ไอ symptom อะค่ะ ก็พบว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมี active ulcer ค่ะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์จะมี erosion hemorrhagic gastritis ด้วยค่ะ โดยสรุปแล้วเนี่ยภาพรวมจากสอง paper เนี่ยก็คือเรื่องของ peptic ulcer ก็อาจจะ relate กับเรื่องของ โควิด สิบเก้า infection จริง แต่ว่าอย่างไรก็ดียังเรื่องของ mechanism เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ
หัวข้อสุดท้ายนะคะ เป็น role ของการใช้โปรไบโอติกใน Peptic Ulcer Disease ค่ะ Paper ที่ยกมานะคะ เป็นในหัวข้อ Probiotics in Helicobacter pylori Induced Peptic Ulcer Disease ค่ะ จากการศึกษานี้นะคะ พบว่าการใช้โปรไบโอติกเป็น monotherapy สามารถลด H. pylori density ได้ สองถึงหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็สามารถ eradicate H. pylori ได้มากถึง สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนการใช้โปรไบโอติกเป็น adjuvant to antibiotic นะคะ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการรักษาได้ โดยที่มี odds ratio ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสอง ถึง สองจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ แต่ก็จะมีข้อจำกัดก็คือจะเป็น strain specific แล้วก็ significant เฉพาะในกลุ่มที่เป็น ineffective antibiotic regimens ค่ะ ประโยชน์ต่อมาของการใช้โปรไบโอติกนะคะ ก็คือการลด adverse effects ค่ะ โดยในกลุ่มที่ได้รับ adjuvant probiotics ค่ะ จะเกิด adverse effect สิบสองจุดเก้า ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่กลุ่ม controls ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้รับ adjuvant probiotic จะเกิด side effect ได้ ยี่สิบสี่จุดสาม ถึง สี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ โดย adverse effect ที่สามารถลดได้อย่างมีนัยสำคัญมากที่สุดก็คือ diarrhea ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การนำโปรไบโอติกไปใช้ใน practice จริงค่ะ ก็ยังมีข้อจำกัดก็คือเรายังไม่ทราบเรื่องของ optimal probiotic species ยังไม่ทราบโดสแล้วก็ยังไม่ทราบ duration ของการใช้ในการรักษาค่ะ สำหรับกลุ่มของเราก็ขอจบการ presentation ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ